ครับสำหรับพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองตรังนะครับในโครงการส่งเสริมสืบสานแล้วก็ท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะแล้วในอีกสักครู่นะคะจะเป็นในส่วนของส่วนของพิธีสงฆ์นะคะซึ่งพิธีพราหมณ์จะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ
ครับวันนี้ ครับก็คงจะเป็นมีความใส่ใจแล้วก็เราจะสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปให้คนได้รู้จักเข้าใจในสิ่งที่เรามีอยู่
นะคะจะจุดธูปเทียนบวงสรวงศาลหลักเมืองตรังนะคะผูกผ้าสีนะคะวางพวงมาลัยแล้วก็โปรยดอกไม้ที่เสา
ในไตรโลกธาตุ ข้าพเจ้าขอถวายสักการะ ที่อยู่เบื้องหน้า
เจ้าเชิญมาคว้าคุมกันภัยนางธรณีผู้เป็นใหญ่อยู่รองรับ มูเทวาบริวัตนางตั้งห้าของเราอีปังนางใจก็มูเทวาเรียงลายรอมกันถวยไปอย่ามีมาปัตตดีน้อยปัตตดีใหญ่ไปให้ไปกับนางธรณีทวนความดีจากปาปลับมาพุทธปุตายาปานำการ สิบนิ้วกายอไหว้ดวงตาตา กาแต่งปลายกายอไหว้ครูอาจารย์คุณทันมากมีมาเร็วกว่าลมกะอันคาตาสัตตาคมความสิบสองก็จงสิบทุกประการมาราตุกเทียนเจวรามบูชาเตงเตาไว้อังเกินลูกเคยเติมมาอย่านาน ลูกจากมีงานทำการเลยจงเชิญมาตั้งเชิญครูเอ่ยราชครูของข้าทันมาสู้ข้าจะทำการก็ให้มีใจชนะแก่มารข้าขอเชิญตั้งข้าขอทุกมนต์ เสกยันมนทนทุกเครื่องตั้งมีทุกเนื้อทุกหลังเป็นตังมังสังกระตุกขึ้นมาอุดตังจิตตาติตังพร้อมตังอัคราตังติตัง อาอุ
เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
ใช่ครับมาให้ถึงตรังต้องมายังศาลหลักเมืองด้วย
ค่ะ
อ่านะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองและก็ครอบครัวนะคะคุณเขียวเสวย
ใช่ครับ